สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวลิ้นชักบาร์บี้นะคะ
จ้ะ
อันนี้คือตอน2 นะ
ก็มีแผ่นเอ็กซเรย์แล้วก็มีซีดีมาให้ดู
เพราะว่าตอนแรกนะคะเรา
เอ็กซเรย์ดูก็ดูไม่รู้เรื่อง
เป็นวิดีโอที่ทำเองนะคะ อันนี้ซื้อมาค่ะ มาดูกันเลย
แต่อันนี้ซีดีก็มีออกมา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ชุดบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ บานมาก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ยังไม่เห็นได้อะไรเลย
ข้างในเป็นของนะคะ ก็จะเป็นผ้านะคะ เวลา
ประกันอะไร
อากาศหนาวนะคะ หมอนนิ่มมาก เดี๋ยวขอเก็บนะ
เออไม่รู้ทำประกันแบบไหน
โอเค มาดูตรงนี้ ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ
แล้วไอ้ชาปนกิจก็ได้ต่างหากนะอย่าง
น้ำค่ะ เป็นน้ำโคลา
บ้านละ20
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ใส่จานนะคะ อุ้ย
ขึ้นหัวเลยเหรอ
โอเค ตรงนี้ ก็จะเก็บเป็นบัตรเครดิตกับ หวีนะคะ อุ้ย หวีร่วงตลอดเลย ว้าย หวีหาย นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยน อุ้ย ที่ถ่ายนิดนึงนะ ถ้าเสียงเบาขอโทษ หรือว่า มีเสียงแทรกซ้อนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มาดูลิ้นชักตรงนี้นะคะ ข้างล่างก่อนก็ได้ โอ้ มันเยอะมากเลย นี่นะคะ ล้นลิ้นชัก เยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ เยอะมาก จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าให้บาร์บี้ใส่ ไปประมาณ 2-3 คู่นะคะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ไว้ ใส่ไม่เข้า ตายแล้ว ไม่ได้ <laughs> อ่ะ โอเค ชั้นข้างบนนะคะ ก็จะเป็น กล้องถ่ายรูปนะคะ
อ๋อ อ๋อสติเหรอ
แล้วก็เป็นกระเป๋า
ทำไมกลับบ้าน
พวงกุญแจ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อนะคะ
ไปรับ
นี่ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็จะเป็น ตุ๊กตา อันนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
ที่นู่นเอ้าติดมาเลย
นี่แท็บเล็ต เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก็จะเป็นแหวนนะคะ ก็คือมันล้นจากข้างล่างนะคะ ก็เลยปิดไม่ได้ นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บายค่ะ